สวัสดีนะคะ มาพบกับเรานะคะ พังสาวน้อยบุญจันทร์นะคะ หลังจากที่เราห่างหายไปนานนะคะ ไม่รู้ว่าแม่ๆจะลืมสาวน้อยกับบุญจันทร์ไปหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ สาวน้อยกับบุญจันทร์นะคะ2 ปีแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ที่พัทยาเหมือนเดิมนะคะ แม่ๆจ๋า ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ2 ปีแล้วนะคะ รอปีที่3นะคะ ปีหน้าก็จะเข้าปีที่3แล้วนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปเนาะ ฝากแม่ๆเข้ามาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ที่หมู่บ้านชาวเขาพัทยานะคะ ตอนนี้เหลือกันอยู่17 เชือกนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อาหารการกินที่พัทยานะคะ ก็ อุดมสมบูรณ์นะคะ แม่ควานก็เลยไม่อยากจะกลับบ้านนะคะ กลัวว่าจะหาอาหารให้เขากินไม่เพียงพอนะคะ นี่ก็จะเป็นป่าหญ้านะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ ให้สาวน้อยกับบุญจันทร์นะคะ สับปะรดก็หาง่ายนะคะที่นี่ ก็มีชาวไร่นะคะ ที่เขาลูกออกนะคะ บางไร่เขาก็แบ่งขายให้นะคะ เขาขายให้ถูกๆ แล้วก็ไปหารกันซื้อนะคะ ซื้อหลายๆหลายๆคนนะคะ แบ่งกัน หรือบางทีเราก็ ไปตัดเอานะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ ไม่ได้ลงคลิปให้แม่ๆดูนานแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าแม่ๆลืมสาวน้อยกับบุญจันทร์ไปหรือยังเนาะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ พวกเราชาวช้างด้วยนะคะ ยังอยู่ที่หมู่บ้านชาวเขานะคะ ตอนนี้เหลืออยู่17 เชือกด้วยกันนะคะ ฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ป่าหญ้าที่นี่นะคะ ก็ ถ้าเรากลับสุรินทร์ไปก็ไม่รู้ว่าอาหารการกินจะเพียงพอ สำหรับช้าง2 เชือกหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งแม่ควานก็ไม่มีสถานที่นะครับ บ้านของแม่ควานไม่มีสถานที่ที่จะ ปลูกหญ้านะคะ ปลูกหญ้าไว้ให้เขา แล้วก็เป็นป่าหญ้าของสาวน้อยทยอยตัดนะคะ วันละนิดวันละหน่อย วันไหนที่เราติดธุระนะคะ ติดภารกิจเราไม่ได้ไปตัดข้างนอกเราก็จะตัดที่นี่ให้กินนะคะ สาวน้อยหวัดดีสวยก่อนเร็ว สวย หวัดดีสวย หวัดดีสวย สวย สวยเสียงดังๆดิสวย เออ ฝากแม่ๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ้านสาวน้อยบุญจันทร์ด้วยนะคะ ก็ยังอยู่ที่พัทยานะคะ คุณแม่ท่านใดที่ อยู่แถวๆนี้นะคะ แวะเข้ามาเที่ยวนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ มาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างได้นะคะ สวัสดีค่ะ